โว้ guys ในที่สุดนะครับ ผมก็เจอเกมแนววิ่งเว้ย ที่ให้อารมณ์คล้ายกับเกมนี้ nico's nextbots คืองี้ผมไปเจอมานะครับ nico's nextbots ก็คือมันจะมีแค่ด่านเดียวใช่ไหม แล้วก็เป็นเกมที่ไม่มีเป้าหมายนะครับ ให้เราแค่วิ่งหลบหนีไอ้พวก PNG พวกนี้ที่มันจะไล่ตามล่าเรา แค่นั้น แต่คือเกมนี้มันมีด่านเว้ย เกมนี้มันมีชื่อว่า Goofy Runners เห็นแล้วรู้สึกตื่นเต้นโอ้โหเป็นไงล่ะ กูนี่ยืดเส้นรอเลย Hey guys, it's me นักประจนภัยใน Backroom นะครับ ในเวอร์ชั่นที่กูเป็นนักวิ่งอีกทีหนึ่ง เห็นได้ว่าชุดเขานั้นเตรียมพร้อมมากๆนะครับ ใส่เสื้อ Backroom แต่กางเกงนี่เป็นกางเกงวิ่ง คือแบบเตรียมพร้อมที่จะวิ่งหนีโดยเฉพาะเลยคุณผู้ชมเตรียมพร้อมที่จะวิ่งหนีโดยเฉพาะเลย เราจะไม่ใส่ชุดหนักๆนะครับ ป้องกันสารกัมมันตรังสีอ่ะ no no แอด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 เราเน้นความว่องไวอย่างเดียวเว้ย ผมนั้นจะต้องเตรียมการมาดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องซื้อ game pass ด้วย Sprinter อันนี้มันจะทำให้เราน่าจะวิ่งเร็วมากขึ้นกว่าเดิม Assault Rifle อันนี้เก็บไว้ป้องกันตัวนะครับ ซื้อ2อย่างก่อนนะครับ2อย่างแค่นี้ก็น่าจะเอาตัวรอดได้แล้ว เฮ้ย นี่ไงเกมวิ่งคุณผู้ชม ยกซ้ายยกขวานะครับ เหมือน Nico Nextbot เลย I love it I love it I love it ฉันชอบมากมันทำให้กูเวียนหัวนะครับ อันนี้ด่านแรก มีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่ Revamp Level 1 เปลี่ยนด่านแรกใหม่ แล้วก็ Improve Enemy AI Don't care คุณผู้ชม Don't care เอาละเราเปิดไฟฉายไปด้วยนะครับ แล้วเราก็มีปืน ด่านแรกคุณผู้ชม Parking lot นะครับโรงจอดรถ แล้วเราต้องวิ่งไปตรงไหนวะ วิ่งมาตรงนี้ แล้วไงต่อเพื่อน อันนี้ไม่น่าใช่ มี E level 2 ให้เราหานะครับ Key Access level 2 นี่ไงผมได้มาละ ผมต้องขี่รถไฟไปด้วยหรือเปล่า น่าจะไม่ต้องคุณผู้ชม แล้วปืนนี่เอาไว้ทำไม ยิงไอ้พวกนี้เปล่าไอ้กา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 ไม่เห็นมีตัวอะไรมาไล่กูเลย นี่ทางออกนะครับจำเป็นต้องใช้เลเวล1แล้วก็เลเวล2คีย์การ์ด Alright guys ผมมีครบแล้วนะครับ ผมมีครบแล้ว นี่ใช่เปล่าเลเวล1 Amazing อันนี้เลเวล2ไหมวะ ไอ้เกมดีนี่เกมดี แล้วผมต้องวิ่งไปไหนวะ ทำไมผมถึงไม่เห็นตัวประหลาด ด่านที่2นะครับ basement ให้เราหาฟิวส์นะครับ แล้วก็ให้เราวิ่งไปตรงที่ elevator หรือว่าลิฟต์นั่นเอง ทำไมมันไม่มีตัวอะไรมาไล่กูเลยวะ เกมนี้มันต้องมีผีหรือเปล่า ต้องมีแบบผี spooky นี่ไม่มีเลย นั่นฟิวส์ไหมครับ ฟิวส์ เรียบร้อย อ้าว เก็บไปแล้วใช่ไหม มันไม่ขึ้นตรงหน้า inventory ให้ผมหน่อยเหรอ นี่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  E nice guys นี่คือผ่านแล้วเหรอ storage นะครับ ด่าน3แล้ว ทำไมด่าน1กับด่าน2มันง่ายจังวะ มันไม่มีตัวอะไรมาไล่กูเลยเหรอ ปกติมันต้องมีแบบ ตัวสุด spooky มาไล่ผมเว้ย เอาล่ะ storage เอ้ย ทำไมมือกู โอเคแป๊บนึงมันต้องกดตัว T เปล่าวะ ล็อกเมาส์ T มันล็อกไม่ได้ ช่างมัน ทำไมมันมืดมืดแล้วนี่ Popcat เหรอเนี่ย Popcat กูยิงมึงตาย เฮ้ย นั่นไงเจอตัวประหลาดแล้ว แกหยุดนะแก อีเมลตัวนี้ เฮ้ย ทำไมยิงแล้วมันไม่เป็นไร อู้ย ระเบิด เป้าหมายมันคืออะไรอะ เป้าหมายมันคืออะไร มันไม่ได้บอกเรา อ้าว สะดุ้ง หาแค่ทางออกให้เจอก็พอมั้ง โอเค ภารกิจมันบอกทางขวามืออยู่ครับคุณผู้ชมระเบิด ก็คือเก็บ key ให้ครบ4ดอกใช่ไหมวะ นี่ key บอก โอเค1
Hello guys, welcome to my Minecraft Let's Play.
ว้าย Oh my god มันว้ามา โอ้บรามึงล่อมา ฆ่ากูชัดๆโอ้โห ไงสองคนนั้นตายสมน้ำหน้านะครับ key fragment สองฮะ สองครับคุณผู้ชม ฮึบสามฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า speed run speed run อุ้ยระเบิด กุญแจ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 มันอยู่ไหนเอา กูเกลียดเกมนี้ หยุดหยุด stop stop ปืนยิงออกมาให้ คือปืนที่ยิงออกมาแล้วมันไม่มีลูกมันหมายความว่าไงวะเหมือนมันแบบปืนของเล่นนะคุณผู้ชม เอาไว้แบบขู่คนอื่นเอาไว้ขู่แมวโง่ตัวนี้ เนี่ยอีกแค่อันเดียวทำไมกูถึงหาไม่เจออันเดียวแค่อันเดียว ทำไมมันหาไม่เจอวะมันอยู่ตรงนี้ป่ะไม่หาไม่เจอguys เยี่ยมเจอแล้ว แม่งเอ้ย ใช้เวลาหานานนะเนี่ยเรา ผมว่าผมแม่งก็เดินไปทั่วแล้วเว้ยกูไม่เจอได้ยังไงวะอยู่แค่ดอกเดียวเนี่ย ผ่านสักที Escape yes แม่งอยู่ใน back room เลยมึงจังหวะนี้สนุกเลยกระชา สนุกเลยอ่ะทางออกอยู่ไหนเนี่ย มัน สงสัยต้องซื้อไฟฉายเพิ่มแล้วมั้งเนี่ย มันน่ากลัว น่ากลัวจังเลย speed ทีนึง น่ากลัวสุดๆ วู้ วู้ no ยิงมึงทิ้ง ตัวอะไรวะ เป้าหมายคืออะไรผมยังไม่รู้เลยคุณผู้ชม หนีออกไปจากที่นี่อย่างนั้นเหรอ ผมไม่ชอบเว้ย เฮ้ย โอ้โห ว้าว speed ผมมองเลยไม่เห็นเลยเว้ย ภาวนาสาธุขอให้เป็นทางออก ทางออก please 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 เยี่ยม ไฟเปิดแล้ว Nice nice guys I love it I love it I love it ทางออกอยู่ไหน ผมเกลียด backroom อย่างหนึ่งตรงที่ เขาสร้างมาใหญ่เกินไปนะครับ และคราวนี้กูไม่รู้ว่าทางออกอยู่ไหนแล้ว ผมว่าไม่น่าใช่ทางออก น่าจะเป็น safe zone ไม่รู้ แต่ผมเข้ามาแล้ว เฮ้ย หลุม yes เฮ้ย ผ่านเลยเหรอ เดินมั่วๆคุณผู้ชม เดินมั่วๆ Meat Factory โรงงานเนื้อ ผมคิดว่ามันน่าจะเหมือนกับไอ้ตะกี้นี่เลยนะครับ อะไรวะเนี่ย โอ้ my god เสียงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย กูเกลียดมึง โอเค ผมฆ่ามันได้คุณผู้ชม จู่ๆผมก็ฆ่ามันได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าผมทำได้ reload แล้วกู เพื่อนเดี๋ยวเราปกป้องแกเอง เออ เฮ้ย มันช่วยได้ มันช่วยได้ ทำไปเล่นไป เออ วู้ มีหมาด้วย คืออะไรวะ เฮ้ย หมา ยิงทิ้งได้ไหมอะ เพื่อน เราตายไหมคุณผู้ชม ไม่ เราเข้าไปเดินไปหาเขาไม่ได้ นี่มาทางนี้ โอเค แสดงว่าทางเนี้ยน่าจะใช่ทางออก Yeah guys ผมเริ่มเล่นใหม่หมดเลย นี่ไม่ใช่เรื่องตลกคุณผู้ชม ผมเริ่มเล่นใหม่หมดเลย นับหนึ่งใหม่นะครับ เพราะว่าเกมนี้มันไม่ save ให้กูยังไงล่ะ โอ้ my god โอเค ประมาณว่าเราจะต้องไปทางที่ไอตัวหัวเราะนะคุณผู้ชมมันเกิดเว้ย ซึ่งตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าผมจะเข้าไปยังไง เพราะเจ้าหมอนี่มัน มันเกิดตรงเนี้ยแล้วเวลาผมฆ่ามันมันก็เกิดตรงนั้นน่ะ ผมนี่โคตรสุดเซ็งเลย ผมควรทำยังไงดีวะ ต้องหาคนไปล่อมัน โอเค มันโดนล่อละนี่แหละคุณผู้ชม คือเราหลุดตรงนี้เลยใช่ไหมตรงนี้เลยตรงนี้เลยโคตรเซ็ง เซ็งโคตร โอ้ชิบเป๋ง อย่าเพิ่งมีตัวอะไรโผล่มานะเว้ยเฮ้ยอ้าว ไม่มีทางออกเหรอไอตัวหมาเนี่ยคุณผู้ชมผมควรทำยังไงกับไอตัวหมาเนี่ย เฮ้ยทำไมเจ้าหมอนี่มันไปได้ เฮ้ยแป๊บนึงมันบอกให้กดตัว E การ์ด well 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 เอ้ามันให้กูกดตัว E ตั้งนานแล้วเหรอแกจะต้องมีของมาแลก อะไรเนี่ยเนื้ออย่างนั้นเหรอ3 ชิ้นแล้วฉันจะให้แกผ่านไป อย่าทำอะไรโง่ๆนะเว้ย <laughs> นี่ <laughs> เจอแล้วฉันเจอเนื้อของฉัน เฮ้ยสะดุ้งผมคิดว่าอีกอันหนึ่งมันต้องอยู่ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่ที่มันเกิดอะ จริงๆนั่น แม่งเอ้ย ไล่กูแล้ว มาอย่างนั้นก็ผ่านแล้วดิ ผ่านแล้วผู้ชม แม่งวูดดูตั้งนานอีอะ เรียบร้อย very well go on by yeah yeah guys มีผ่านนะมี เสียงอะไรวะเสียงตัวหายใจ <gasps> เป็นหอบหืดคุณผู้ชม Holy God มีปลา มันนีโม หาบันไดที่หายไปนะครับเราก็หนี บันไดที่โอ้ my god บันไดที่หายไป นี่ผมซื้อไฟฉายมาใหม่นะครับตอนที่เกมมันหลุดคุณผู้ชม จะเห็นได้ว่ามันแสงสว่างกว่าเดิม ส่องทีนึงตาเกือบบอด นี่หรือเปล่าวะ นี่ใช่ไหม ผมว่าใช่มึงกระโดดเข้าไปดิเฮ้ย หรือว่าผมจะต้องมีบันไดเพราะมันลางๆมันต้องมีบันไดก่อนปะวะ ไม่งั้นมันจะบอกว่าให้เราหาบันไดที่หายไปทำไมจริงไหม <laughs> กูจะเจอทางออก <laughs> นี่ไงบันไดเปล่าวะ <laughs> เจอสักทีกลับไปแค่หาทางออกเนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมผมใช้เวลาเกือบ10 นาทีนะเว้ย สุดเซ็ง monster ในด่านนี้ไม่ได้โหดนะครับผมยังไม่ตายเลยแม้แต่รอบเดียวนะครับในด่านนี้เนี่ยแต่ก็คือ map มันใหญ่อะแล้วมันงงมาก ด่านต่อไปท่อระบายน้ำ นี่น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วมั้งเพราะว่ามันมี7ด่านถ้าจำไม่ผิดนะครับ เจอตัวแล้วหนูท่อ เจอตัวหนูท่อเนี่ย เป้าหมายก็คือน่าจะให้เรา หาทางออกไปเลยมั้ง ผมว่าน่าใช่แบบนั้นคุณผู้ชม ตรงนี้ผมคิดว่ามันต้องมีอะไรมา ตอกมันให้มันออกหรือเปล่า เหมือนคล้ายๆเล่นกับพีกี้เล่นบีกี้บีกี้ แล้วทางออกมันอยู่ไหนวะ bro เฮ้ยเจอค้อน นี่แหละมึง ผมว่าต้องใช่แน่ๆ ต้องไปตอกกันนั้นออกบีกี้บีกี้ stop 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 นี่เลย เอ๊ ทำมาตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ แต่บันไดขึ้นไป yes ผ่านแล้วใช่ไหม ผ่านแล้ว ด่านสุดท้ายง่ายคุณผู้ชมด่านสุดท้ายง่ายมากนะครับ ด่านที่ยากที่สุดน่าจะเป็น ด่าน 5 กับด่าน 6 อันนั้นยากจริงนะครับ ที่เหลือโอเค สนุกดีสนุกมาก ผม love เกมนี้นะครับ I love it.